สวัสดีค่ะเด็กๆ เกมหรรษากับครูปุ๋ยพาเพลินมาแล้วค่ะ วันนี้ครูปุ๋ยจะมาชวนเด็กๆ เล่นเกมเพื่อทบทวนและทดสอบความจำของเด็กๆ เกี่ยวกับตัวเลขต่างๆ มาลองเล่นกันดูสิคะ ว่าเด็กๆจะรู้จักหรือจดจำตัวเลขต่างๆ ได้มากน้อยเพียงใด กับเกมที่มีชื่อว่า เกมเลขนี้อยู่ไหน กติกาการเล่นเกมมีอยู่ว่าให้เด็กๆตอบคำถามว่าตัวเลขที่คุณครูถามนั้นคือตัวเลขใดในบรรดาตัวเลขต่างๆที่คุณครูให้มา มาลองดูกันค่ะว่าเราจะรู้จักตัวเลขมากน้อยแค่ไหน พร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลย เลขหนึ่งอยู่ในเลขหนึ่งอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะมีหน้าตาเป็นเช่นไรอ๋อหน้าตาแบบนี้ไง ไปก่อนละ สวัสดี เลขสองอยู่ในเลขสองอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะมีหน้าตาเป็นเช่นไรอ๋อหน้าตาแบบนี้ไง ไปก่อนละ สวัสดี เลขสามอยู่ในเลขสามอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะมีหน้าตาเป็นเช่นไรอ๋อหน้าตาแบบนี้ไง ไปก่อนละ สวัสดี เลขสี่อยู่ในเลขสี่อยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะมีหน้าตาเป็นเช่นไรอ๋อหน้าตาแบบนี้ไง ไปก่อนละ สวัสดี เลขห้าอยู่ในเลขห้าอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะมีหน้าตาเป็นเช่นไรอ๋อหน้าตาแบบนี้ไง ไปก่อนละ สวัสดี เลขหกอยู่ในเลขหกอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะมีหน้าตาเป็นเช่นไรอ๋อหน้าตาแบบนี้ไง ไปก่อนละ สวัสดี เลขเจ็ดอยู่ในเลขเจ็ดอยู่ใน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ มีหน้าตาเป็นเช่นไร อ๋อหน้าตาแบบนี้ไง ไปก่อนละ สวัสดี เลขแปดอยู่ไหน เลขแปดอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ มีหน้าตาเป็นเช่นไร อ๋อหน้าตาแบบนี้ไง ไปก่อนละ สวัสดี เลขเก้าอยู่ไหน เลขเก้าอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ มีหน้าตาเป็นเช่นไร อ๋อหน้าตาแบบนี้ไง ไปก่อนละ สวัสดี เลขสิบอยู่ไหน เลขสิบอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ มีหน้าตาเป็นเช่นไร อ๋อหน้าตาแบบนี้ไง ไปก่อนละ สวัสดี เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับเกมเลขนี้อยู่ไหน เด็กๆตอบถูกกันไปกี่ข้อเอ่ย ครูปุ๋ยขอฝากให้เด็กๆได้ฝึกทบทวนตัวเลขกันบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่ลืมกันค่ะ ครูปุ๋ยขอขอบคุณเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนที่ตั้งใจเล่นเกมในวันนี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า จะเป็นเกมอะไรนั้นรอติดตามนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย